คดีนี้ไปดูทุเรียนกับการปอกที่โดนตาโดนใจสุดๆ
วิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษแม่บ้านเช่ามาประเทศไทยได้ใหม่ๆ
น้องคนนี้เป็นต่างด้าวอยู่กับเจ๊เจ้าของบ้านนี้มาพักหนึ่งแล้วครับวันนี้เจ๊เขาซื้อทุเรียนมาแล้วไงเป็นไงไปดู
นี่ ฉันซื้อทุเรียนมา รู้จักไหมทุเรียน
แหมหาว่าเราไม่รู้จักทุเรียนรู้จักสิทุเรียน
รู้จักแล้วปอกเป็นไหม
รู้จักก็ต้องปอกไปสิคะ
งั้นเดี๋ยวปอกเลย เดี๋ยวตอนเย็นน่ะฉันจะกลับมากิน อ่ะ
ไม่ทุกคนนะครับที่ปอกทุเรียนเป็นน่ะ ก็ถามก่อนไงปอกเป็นก็ปอกเลย
หาว่าเราปอกทุเรียนไม่เป็นทุเรียนมันก็เหมือนผลไม้ทั่วไปหรอว่า มันก็ต้องเอาหนาออกก่อนเดี๋ยวมันจะไปยากอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเฮ้ยไหนว่าเป็นไงดูเขานั้นโอ้โหดูริดหนามออกก่อนเฮ้ยใครก็ปอกทุเรียนเงี้ยแล้วมันเป็นไงต่อเนี่ย
อ้าว มือไม้ไปโดนอะไรมาเนี่ย แดงเชียว
ก็ตัวหนาทุเรียนไง
โดนเยอะด้วยไง
แล้วปอกเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ทุเรียนเป็นไงทุเรียนอะ
เออไหนล่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
โอ้โหเกลี้ยงเลยเป็นทุเรียนเรียบเลยหรือจะเรียกว่าทุเรียบก็ได้เฮ้ย ลูกเหม็นยักษ์
นี่มันอะไรเนี่ย
ก็ทุเรียนไง
จะบ้าเหรอ ทำไมทุเรียนมีสภาพแบบนี้ โอ้ย
โอ้โห เรียบจริงๆโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยบ้าบอจริงๆเลยปอกเป็นจริงๆนะแกเนี่ยปอกเป็นอะไรไม่รู้ดิโอ้
รู้จัก
งงมาก
รู้จักสิทุเรียน
รู้จักแล้วปอกเป็นไหม
รู้จักก็ต้องปอกไปสิคะ
งั้นเดี๋ยวปอกเลย เออ ไหนล่ะ
นี่ไง
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย
ก็ทุเรียนไง
จะบ้าเหรอ ทำไมทุเรียนมีสภาพแบบนี้ โอ้ย ปอกเป็นส้มโอเลย
เจ้านายถามว่าปอกทุเรียนเป็นไหมเป็นโอ้โหปอกทุเรียนปอกได้สบายมากกลับมาทุเรียนกลมขาวทั้งลูกไม่มีหนามเลยค่ะ
ดูสิจากทุเรียนปอกเสมือนส้มโอเลยเนี่ย
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษเจ้าของเรื่องปอกหนามทุเรียนออกหมด